โอ้โห มาครับพี่น้องข้าวจี่ทาไข่สี่หน่วย หนุ่มน้อยสารคาม เปรียบใส่ ใส่เกลือพร้อมเด้อพี่น้องนี่ครับผม กรอบๆเลยครับ โอ้โหเพิ่งพูดอะ เหมือนไข่สี่หน่วย จัมโบ้เลย เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนี่ครับ อืม อืม นัวพอดี หน่อยสารคามสิใส่เกลือพร้อม มันจึงจั่งมีความนัว แล้วก็เราก็เอาไข่มาปรุงใส่น้ำปลาผงชูรส รสดี อืม กินสามคน ก็บ่หมด จัมโบ้เลย อืม อืม เสียงเอียง อืม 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 ไข่เข้าไปข้างใน หวานใส่หลาย อืม ค่อยๆบิกิน กินบ่หมด เราก็ อุ่น หรือนึ่งไปกินอยู่โรงงาน อืม ช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาว ยามมื้อเช้าเป็น หนาวหนาวเดะพี่น้อง ลมพัดมาว่อยว่อยแล้ว เริ่มหนาวแล้ว อืม หนุ่มน้อยสารคามก็เลิกงานมาตีห้า ก็เลยมาจี่ข้าว อืม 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 ข้างในมันเอาไปจ้ำ จ้ำแจ่ว กินกับ มันกินเลยเขาเลยเหรอ อืม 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 นัวพอดี กับบรรยากาศตอนเช้า ลมหนาว ลมหนาวเริ่มมาแล้ว อ่ะมาครับพี่น้องมาเนี่ย หน่วยห้ามขออนุญาตนอน กินกินลายไปนะครับผมว่าคือว่ากินแล้วก็นอน มื้อแลงสิทำงาน ก็เลยก็สิแรก พ้อกันคลิปใหม่นะครับผม